สวัสดีค่ะ ixora FlowerLady นะคะ วันนี้ก็จะมาไลฟ์เว็บค่ะ ก็เป็นเว็บ Demo Video Backend นะคะ ก็เข้าสู่ระบบค่ะ เป็นอย่างนี้ นะคะ ก็ไปที่คลิปวิดีโอค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ชึบ จึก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 เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มคลิปวิดีโอค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ มีชื่อคลิปวิดีโอคำโปรย หมวดหมู่ YouTube ยู อาร์ แอล Tag วันที่เผยแพร่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วพอกดเผยแพร่ใช่ไหม เราก็จะ generate ภาพหน้าปกมาจาก YouTube นะคะ ก็สามารถ gen ได้เป็นไฟล์ Tumblr อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีน้อยคนที่รู้แต่ว่าเราเคยทำมาก่อน เราก็เลยรู้ค่ะว่ามันเป็นยังไง ก็เลยสามารถ generate ได้เองนะคะ แล้วก็ไปดูที่เว็บไซต์ค่ะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ แบนเนอร์สำหรับ recommend เว็บไซต์ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นแบบแถบเลื่อนไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีสี่อัน แล้วก็เป็น Top View มีหมวด Coding หมวด Novel หมวดบอก หมวด Talk แล้วก็หมวดเกมนะคะ แล้วก็ View All ค่ะ ก็ต่อไปก็จะเป็น Random Video นะคะ ที่จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ด้านบนก็จะเป็นยอดวิวกับยอดไลค์ค่ะ และข้างล่างนะคะก็จะเป็นชื่อเรื่องนะคะ แล้วก็ View All ค่ะ พอเราอยากจะดูอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็กดไป อย่างเช่นเรื่อง อันนี้ละกัน ก็กดเข้าไปดูนะคะ นี่โฆษณาค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอแนะนำนะคะ แล้วก็กดเล่นได้เลยค่ะ เป็นเล่นจาก YouTube นะคะ
ทฤษฎีทีเร็กซ์คือมังกรที่ถูกตัดปีก
อ่ะ ก็หยุดนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ ก็เท่าที่เห็นมี coding มี novel มีบอก มีเกม แล้วก็มี talk นะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น about us กับ contact us นะคะ พอคลิกไป about us ก็จะเป็นรูปเรานะคะ about us อย่างนี้เนาะ donate me here ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ แล้วก็เป็น record view favorite แล้วก็หมวด coding novel blog talk game นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็เป็น Trophy นะคะ แล้วก็ Contact Us ก็จะเป็น Contact Me จึกจึกจึกแล้วก็ Map นะคะ เป็น Google Map ค่ะ ก็ถ้าไปแต่ละหมวดนะคะ ก็จะมีให้ค้นหาค่ะ แล้วก็หมอ ชุบ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เอามาทีละสามอัน ชึกชึกชึก แต่ตรงนี้ก็จะเป็นค้นหาค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหมวดหมู่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีจึก แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ View all ชุบก็ขอจบการรีวิวเว็บ ixora Live Visual Me แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ